ฮัลโหลไบรอันแกเป็นใครเนี่ยอ่าว่าไงเวกเตอร์อ่า วันนี้อากาศดีนะครับผม ฮัลโหลไมน่าเอ๊ะทำไมชื่อของแกถึงเป็นสีแดงล่ะ อืม น่าสนใจ ชิเป่งละ เราโดน raid นะครับผม คือนางเป็น เอ่อ เป็นโจรนะ การโดน raid บ้านก็จะเป็นอีเวนท์ที่จะสุ่มเกิดทุกๆช่วงเวลาแล้วแต่ว่าเราจะเลือกโหมดเกมแบบไหนตอนที่เราอ่าเริ่มเกมนะ ก็ที่ผมเลือกมาเนี่ย มาดูยังไงนะ option ป่ะ gameplay storytelling ป่ะ นี่ไง ก็ตอนแรกผมก็งงนะว่าคืออะไรหน้าต่างที่เป็นหน้าตาตัวละครสามตัวเนี่ยนะ สรุปก็คือ เอ ไอ Storyteller แปลตรงตัวก็คือมันจะเป็น เอ ไอ ที่มาควบคุมการดำเนินเนื้อเรื่องของเราอะไรประมาณนี้ พูดให้มันง่ายกว่าเดิมอีกนิดหนึ่งก็คือมันคือการเลือกระดับความยากของเกมนี้นั่นเอง ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเกมอื่นๆมันจะมีอ่าเลือกโหมดง่ายโหมดปานกลางโหมดยากอะไรประมาณนี้ถูกไหมแต่เกมนี้มันจะมีความซับซ้อนเราสามารถ customize อะไรได้มากกว่าเดิมนิดหน่อย เนื่องจากว่ามันเป็นเกมอ่า survival sandbox อะไรประมาณนี้นะเขาก็เลยใส่ความสามารถในเรื่องของการปรับเปลี่ยน customize โหมดความยากให้มันตรงตามจริตของผู้เล่นได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้ ก็สามตัวนี้เนี่ยจะมีหน้าที่เหมือนกันก็คือการใส่อุปสรรคให้ผู้เล่นลงมา หรือก็คือการกลั่นแกล้งผู้เล่นนั่นเองไม่ว่าจะเป็นการ raid โดยกองโจรจากฝูงสัตว์บางทีเนี่ยมาเป็นโขลงช้างเลยก็มี หรือว่าจะเป็นพวก วิกฤตดินฟ้าอากาศ การปะทุของภูเขาไฟ หรือว่าเป็นการระเบิดกัมมันตภาพรังสีอะไรพวกเนี้ย เอ ไอ พวกนี้จะมีหน้าที่ในการแกล้งผู้เล่นแบบต่างๆนานา ซึ่งสามตัวนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าจังหวะที่เขา run event ออกมา ถ้าเป็น Cassandra Classic เนี่ยเขาจะมาเป็นช่วงเวลาที่คงที่แน่นอน อาจจะเป็นช่วงเวลาสักเจ็ดวัน Cassandra ก็จะส่งมาวันแรกอ่ะส่งโจรมา Cassandra ส่งโจรมาปุ๊บมาเป็นกองถูกปะแล้วพอโจรมาบุกโจมตีฐานเราเนี่ยเราก็จะได้รับความเสียหาย แล้ว Cassandra ก็จะให้เราพักไปแป๊บหนึ่ง เจ็ดวันต่อมามาอีกแล้วคราวนี้ซอมบี้บุก แล้วก็จะให้เราพักเจ็ดวัน แล้วก็จะมาอีกทีหนึ่งระเบิดกัมมันตภาพรังสีอะไรเงี้ยระเบิดตุ้มแล้วก็จะให้เราพักไปอีกเจ็ดวันอะไรประมาณนี้ ส่วน โฟบซิแลกไม่แน่ใจอ่านถูกไหมส่วนโฟบซิแลกเนี่ยก็จะคล้ายๆกันแต่แตกต่างกันตรงที่ว่า โฟบซิแลกเนี่ยเขาจะมีระยะเวลาในการให้ผู้เล่นพักมากกว่าตัวแรก อย่างสมมติว่าคาซันด้าเนี่ยมีเวลาเว้นช่วงไปเจ็ดวันถูกไหมโฟบซิแลกเนี่ยอาจจะมาสักประมาณสิบสี่วันมาครั้งหนึ่งแต่ว่าความโหดเนี่ยจะมากกว่าคาซันด้าคลาสสิกก็คือมาช้าแต่มาโหดอันนี้ก็คือมาเรื่อยๆโฟบซิแลกก็คือมาช้าแต่มาโหดอะไรประมาณนี้ส่วนแลนดี้ random ก็คือตามนั้นเลยเราไม่สามารถที่จะ คาดเดาอะไรจากแลนดี้ได้เลยจะมาวันนี้พรุ่งนี้มาอีกก็ได้แล้วแต่ <laughs> ซึ่งในความยากเนี่ยผมว่า เอ่อมันยากแตกต่างกันนะ อันนี้อาจจะง่ายสุดเพราะว่าเขามีเวลาให้ผู้เล่นเตรียมตัวมากกว่า ถ้าเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยขอแค่มีเวลาในการเตรียมตัวไม่ว่าปัญหามันจะมาในรูปแบบไหนมันก็สามารถจัดการได้ทั้งนั้นแหละนะ คาซันดาคลาสสิกก็อาจจะแบบโดนตบบ่อยๆ ตบเรื่อยๆอึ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 อะไรอย่างเงี้ย แต่ลันดี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวเลือกที่น่ากลัวที่สุดเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ คาดเดาอะไรได้เลย บางทีเนี่ยเขาไม่ให้เวลาพักไงอีกสองตัวที่เหลือเนี่ยมันมีเวลาพักให้ผู้เล่นถูกไหม อาจจะเป็นเจ็ดวันอาจจะเป็นสิบสี่วัน แต่ว่าเขาจะไม่มาถี่จนแบบเอาให้เราเละคาจอไปเลยอย่างเงี้ยแต่ความน่ากลัวของ Randy Random เนี่ยก็คือมาวันนี้พรุ่งนี้มาอีกอะไรเงี้ยแล้วเราอาจจะยังไม่ฟื้นตัวจากการโดนบุกในครั้งที่แล้ว เราก็จะโดนซ้ำอีกรอบจนเละไปเลยก็มีเหมือนกัน ในความยากเนี่ยผมว่าแลนดี้น่าจะโหดที่สุดนะปกติผมจะเล่นเป็นคาซันดาคลาสสิกแล้วก็ ความยากก็จะเป็น Strive to Survive ก็คืออาจจะเป็นความยากที่ยากกว่าปกตินิดนึง กลางๆก็จะเป็น Adventure Story ถูกไหม แต่ที่ผมเลือกก็จะเป็น Strive to Survive ก็กลับมาที่เจ้าเมน่าโจรที่กำลังจะมาบุกบ้านเรานะ ทักษะการยิงปืนอยู่ที่ สิบเอ็ด ใช่ไหม แล้วก็ อ๋อใช้ <laughs> Machine Pistol ปืนกลสั้น มึงเอาปืนมาสู้กับกูเหรอ ให้ตายเหอะ แล้วกูมีอะไรเนี่ย มี <laughs> มีหอก มีมีด <laughs> ธนูสองอัน <laughs> อ่า ชิปเป่งละ มันมีฟีเจอร์ในการจับโจรมาเป็นพวกอยู่นี่นะ เดี๋ยวผมจะลองทำแบบนั้นดูนะ ก็ถ้าเราจับมาเป็นพวก จับมาเป็นเชลยแล้วเนี่ย มันจะสามารถแปรเปลี่ยนให้เขากลายเป็นพวกเราได้ใช่ไหม ขึ้นอยู่กับความสามารถ ของนักเจรจาของเรา ซึ่งก็คือเจ้าฮาวตัวนี้นะ อืม ประเด็นก็คือตอนนี้เนี่ยเราโดนบุกใช่ไหม ผมไม่แน่ใจว่ามันเริ่มแล้วหรือยัง เอาเป็นว่าผมจะให้ตัวละครทุกตัวเนี่ย หยุดงานที่ทำก่อนแล้วก็ เตรียมพร้อมตั้งรับเลย มันวิ่งมา โอเค มันยังไม่บุกนะ มันแค่ อ่า มันมาลาดตระเวนก่อน มันมาลาดตระเวน แล้วอีกสักพักหนึ่งเนี่ย นางจะ โถมตัวเข้ามา ก็ขอดูสภาพของเราในตอนนี้ก่อนนะ ก็โอเค เรามีฟางข้าว เรามี อ่า ฟาร์มเฮกลาส ถ้าเขา เข้ามาถึงฐานแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาจะให้ความสนใจก็คือทรัพยากรใดๆที่มันอยู่นอกเหนือจาก อ่า จุดป้องกันน่ะ อย่างเช่นถ้าเขา วิ่งเข้ามาในฐานเนี่ย แล้วเขาเจอไร่ข้าวของเราเนี่ย เขาจะเผาไร่ข้าวของเรา ถ้าเราไม่ ไปป้องกันซะก่อนอะไรเงี้ยนี่คือความสำคัญของกำแพงนะนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมเวลาเราสร้างฐานไปสักพักเนี่ยเราถึงต้องล้อมฐานของเราด้วยกำแพงหนึ่งชั้นพวกกำแพงหินกำแพงเหล็กอะไรพวกนี้เพื่อไม่ให้มันเดินเข้ามาถึงไร่ข้าวหรือว่าจุดทรัพยากรที่มีคุณค่าของเราไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ต้องเอาไปสร้างอยู่ข้างนอกอย่างกังหันลม wind turbine อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราสร้างแล้วก็วางมันอยู่ทนโท่เนี่ยศัตรูที่เข้ามามันจะเผาทำลาย ตรงจุดนั้นนะ โอเคนั่นหมายความว่าผมไม่สามารถที่จะหลบอยู่ในรูได้รอให้เขาเข้ามานะไม่งั้นเนี่ยข้าวของเราจะโดนเผาจนเละ เราจะต้องไป ต้อนรับเขาซะหน่อย ถ้าศัตรูวิ่งเข้ามาหา ก็ กลับมาที่เจ้าเมน่าเจ้าศัตรูที่จะมาบุกเรานะผมแบบผมไม่อยากจะประมาทนางเลยจริงๆอ่ะเพราะว่า อืม ทักษะการยิงปืนของนางก็เดือดจัดจัดว่าเดือดอยู่เดือดมากๆเลยด้วยผมกลัวว่านางจะกราดปืนกลมาปั๊บปั๊บปั๊บแล้วมันโดนหัวใครสักคนนี่ตายเลยนะคือแบบ ดับไปเลยนะดับศูนย์ไปเลยนะตัวละครเราคือหายไปตัวหนึ่งง่ายๆเลยนะ อืมแล้วด้วยความที่เรายังไม่มีเครื่องนุ่มห่ม เกราะป้องกันที่ <laughs> ดีซะด้วยสิเอาเป็นว่าผมจะใช้ ความเก่งกาจของเจ้าไดโนเสาร์ของเราเนี่ย เพราะว่าตัวนี้นางเก่งมีดมากใช่ไหมจากที่นางสามารถเฉาะเสือโคก้าด้วยตัวคนเดียวแล้วเนี่ยใน part ก่อนเนี่ยผมจะใช้นางเป็นเหมือนกับกุญแจ ของการชนะในครั้งนี้นะก็ตัวอื่นๆเนี่ยอาจจะมีหน้าที่ในการดึงความสนใจไปผมจะให้ตัวละครหลายๆตัวเนี่ยดึงความสนใจจากเจ้าเมน่าเช่นอาจจะยืนอยู่ในที่โล่งๆเพื่อ อ่าล่อให้กระสุนมันมาตกอะไรแบบนี้อ่ะเป็นเจ้าฮาวเพราะว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยเจ้าฮาวเนี่ยมี trait robust หรือก็คือ นางจะลด damage ที่ได้รับไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคผมจะให้เจ้าฮาวเนี่ยเป็นตัวแท้ง เพื่อดึงความสนใจแล้วก็เจ้าไดโนเสาร์เนี่ย จะต้อง ยืนหลบอยู่แถวๆนี้ คนอื่นๆก็ คอยสนับสนุนอยู่ไกลๆก็แล้วกันเจ้าฮาวเดินออกมาข้างนอก ก็เมื่อกี้มันขึ้นว่า ศัตรูของเรามันอยู่ในโหมดบุกแล้วใช่ไหมโอเคผมจะจัดทัพรอมันเลยนะ คนอื่นก็ยืนรอไปรอไปก่อน โอเคเจ้าเมน่าวิ่งเข้ามาจากทางด้านซ้ายแล้วนะด้านบนเป็น visitor หรือคือแขกที่มาเยี่ยมเยียนบ้านเราไม่แน่ใจว่าใครจะ เจอศัตรูก่อนกันนะ โอเค โอเคมันวิ่งมาหาฮาวแล้ว ผมอยากให้มันโอเคมันเริ่มยิงแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยผมจะให้เจ้าไดโนเสาร์เนี่ย อู้ ชิปเป๋งโดนยิงเข้าโอ้โหมันมันยิงแม่นมากเลยว่ะน่ากลัวมาก โอเค เจ้าฮาว ยืนหลบไปก่อนนะ รับ damage ไว้ก่อนนะ โอเคไดโนเสาร์เข้าถึงตัวศัตรูแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็น หน้าที่ของไดโนเสาร์แล้วเจ้าฮาวก็ไปปฐมพยาบาลซะก่อนนะ แบบฉับไวเลยหน้าที่ของเจ้าตัวแทงของเราหมดสิ้นแล้ว คราวนี้ก็จะเป็นศึกสองคนแบบหนึ่งหนึ่งเดียวเดียวระหว่างเจ้าเมน่าศัตรูของเรากับไดโนเสาร์ที่เป็นมือมีดนะมาดู status หน่อยว่าเจ้าศัตรูเนี่ยมี melee เท่าไหร่ melee อยู่ที่สี่นะไดโนเสาร์อยู่ที่เก้านะก็อาวุธของเราได้เปรียบกว่าทักษะของเราได้เปรียบกว่านั่นแหละโอเคเยี่ยมยอดไปเลยนะศัตรูของเราพ่ายแพ้ไปแล้วนะกลับมาที่ฮาว ฮาวก็สะบักสะบอมกลับบ้านไปรักษาบาดแผล โอเค เราจะทำอะไรกับเจ้านี่ได้บ้างนะขอดูหน่อยก็เราสามารถจับเจ้าเมน่าศัตรูของเราเนี่ยเอามา กักขังไว้เป็นเหมือนกับนักโทษอะไรประมาณนี้นะ โอเคแต่ประเด็นก็คือเราไม่มีห้องสำหรับนักโทษนะสิ วางเตียงนักโทษชั่วคราวตรงนี้ก่อนละกัน โอเคติ๊กว่าเป็น for prisoner นะ แล้วห้องนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับนักโทษโดยเฉพาะ เราจะหยุดงาน research กันก่อนแล้วก็พอเราวางเตียงสำหรับ prisoner แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ capture ศัตรูได้แล้วโอเคไดโนเสาร์ก็ทำหน้าที่ในการจับ นักโทษ เดี๋ยวเรามานั่งคิดกันว่าจะเอานักโทษไปทำอะไรกันดีนะ โอเครู้สึกว่าเจ้าฮาวจะบาดเจ็บจากการปะทะเมื่อกี้ใช่ไหม โอเคเออร์น่าจ๋าเออร์น่า ช่วยดูแลเจ้าฮาวหน่อยเดี๋ยวจะตายซะก่อน เจกเช่นเดียวกันนะเราก็ต้อง มาดูแลรักษาเจ้านักโทษคนนี้ด้วยถ้าไม่อยากให้เขาตายนะ โอเคห้องนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับนักโทษไปชั่วคราวสักก่อน ดูบาดแผลของนักโทษนิดนึงเป็นไงมั่งบาดแผลจากมีด อ๋อเจ้าไดโนเสาร์ก็คือจงใจหลีกเลี่ยงจุดตายนะฟันที่แขนขาจนเขาล้มไปเองนี่เหมือนเขารู้ว่าแบบ เราต้องการที่จะจับเป็นนะไม่ต้องการที่จะจับตาย ก็ด้วยความที่เจ้าฮาวเนี่ยมี skill ในการ กล่อมเกลานักโทษเป็นอย่างดีนะเพราะงั้นเนี่ยผมจะให้เจ้าฮาวมากล่อมเกลานักโทษคนนี้แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนเจ้านักโทษคนนี้กลายเป็นพวกพ้องของเราในที่สุดนะเมื่อกี้ผมแอบเห็นว่ามันมีปืนใช่ไหมขอหน่อยแล้วกันนะ มีเงินด้วยดีมากเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราขาดแคลนบุคลากรที่เชี่ยวชาญเรื่องการยิงปืนนะ ดีจังเลยเขาส่งมาให้เรากับมือเลยนะ มาดูที่ อืม status นิดนึง เท่าที่เห็นเนี่ย status ของเขาก็ เป็นทักษะที่ได้มาจากยีนส่วนหนึ่งอืมจุดอ่อนของเจ้านี่ก็คือเขา มีความอ่อนแอในเรื่องของการเจอเข้าความเจ็บปวดอะไรเงี้ยเจอความเจ็บปวดเยอะๆอาจจะเป็นบ้าไปเลยก็ได้ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจนอกจากทักษะการยิงปืนเนี่ยเขาเป็นมือ research ที่เก่งนะ โอเคดีเลยเราขาดแคลนทั้งแบบมือยิงเราขาดแคลนทั้ง มือ research อยู่พอดี ก็เป็นเผ่าพันธุ์จีนี่นะ ปะเออน่า จัดการซะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ตกใจ <laughs> น่าจะเป็นการตกของอุกกาบาตหรืออะไรสักอย่างนะเมื่อกี้สะดุ้งนิดหนึ่งไม่เป็นไร โอเค ระหว่างนี้เนี่ย ผมจะสร้างห้องสำหรับนักโทษแยกออกมาโดยเฉพาะนะ ห้องนักโทษก็เอาไว้ตรงไหนดีเอ่ยเอาเป็นติ่งเล็กๆที่ยื่นออกมาจากบ้านหลังนี้ก็แล้วกันนะ ห้องนักโทษ ไม่จำเป็นที่จะต้อง หรูมากหรอก เอาประมาณนี้ แล้วก็วางพื้นสักหน่อย โอเค เอาประมาณนี้ไปก่อน โอเค คร่าวๆคร่าวๆ พอเราสร้างห้องนักโทษเอาไว้สำหรับกักตัวนักโทษได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถกลับมาใช้ห้อง research ได้อีกครั้งหนึ่ง โอเค แผนในช่วงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้